ด่วนพายุสองลูกกำลังเคลื่อนตัว พายุโซนร้อนหลี่ผี พายุไต้ฝุ่นยางิถล่มเวียดนาม วันนี้แรง 60 จังหวัดพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันเสาร์ที่ 7 กันยายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูเส้นทางของพายุทั้งสองลูก คือพายุไต้ฝุ่นยางิที่ในขณะนี้ได้เริ่มเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็เคลื่อนขึ้นฝั่งในบางส่วนและมีแนวโน้มอ่อนกำลังลง ซึ่งในขณะนี้ได้อ่อนกำลังลงจากไต้ฝุ่นระดับ 4 เป็นไต้ฝุ่นระดับ 3 และจะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆนะครับส่วนพายุอีกหนึ่งลูกที่กำลังก่อตัวและพัฒนาตัวในขณะนี้ คือในด้านของพายุโซนร้อนหลี่ผี พายุโซนร้อนหลี่ผีในขณะนี้อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่น ซึ่งนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวและทิศทางไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือ ในขณะนี้อยู่ที่ละติจูด 36.9 องศาเหนือ ลองติจูด 149.6 องศาตะวันออก ซึ่งนะครับมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง เตรียมที่จะเคลื่อนตัวและสลายตัวบริเวณพื้นที่ทะเลฟิลิปปินส์ต่อไปนะครับไม่มีทิศทางเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย และไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ส่วนพายุที่จะส่งผลกระทบทางอ้อมในขณะนี้ คือในด้านของพายุไต้ฝุ่นยางิ พายุไต้ฝุ่นยางิในวันนี้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนบน หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ 8 กันยายน 2567 จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่สปป.ลาวทางตอนบน และคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ก่อนที่จะเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมา ซึ่งลักษณะของการเคลื่อนตัวไม่ได้เคลื่อนตัวในลักษณะของพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหรือไต้ฝุ่นหรือโซนร้อนนะครับ หลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วพายุก็จะอ่อนกำลังลงจากพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่น เป็นพายุไต้ฝุ่น เป็นพายุโซนร้อน และเป็นพายุดีเปรสชันและอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนที่จะกระจายกลุ่มฝนมาที่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับลักษณะเช่นนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของฝนตกหนักมากพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย พะเยา เชียงราย น่าน และเชียงใหม่ ส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักคือบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ แพร่ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร และบริเวณพื้นที่จังหวัดนครพนม เฝ้าระวังฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเข้ามาได้นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับในด้านของประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ล่าสุดได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุไต้ฝุ่นยางินะครับ ซึ่งนะครับหลังจากเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วก็จะกระจายกลุ่มฝนมาที่บริเวณพื้นที่ทางประเทศเวียดนาม สปป.ลาว รวมถึงบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ก็จะทำให้มีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก โดยเฉพาะภาคเหนืออีสานทางตอนบน ตามแนวของร่องมรสุมนะครับและหลังจากนั้นนอกจากฝนตกหนักแล้วก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนในช่วงวันนี้ 7-8 กันยายนนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับในด้านของการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มาเลี้ยงพายุก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคกลางทางตอนล่างในบางพื้นที่ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ โดยนะครับทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนส่วนเรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 8 กันยายนในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่ด้านของพายุมีการสลายตัวก็จะกระจายกลุ่มฝนเข้ามาโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 9 จนถึง 13 กันยายนจะมีการกระจายกลุ่มฝนบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบนรวมถึงเวียดนามทางตอนบนและภาคอีสานของประเทศไทยโดยเฉพาะอีสานทางตอนบนจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากการสลายตัวของพายุซูเปอร์ไต้ฝุ่นยางินะครับเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบนสปป.ลาวทางตอนบนรวมถึงภาคอีสานทางตอนบนของประเทศไทยและในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อนะครับและในบางส่วนจะกระจายกลุ่มฝนมาที่ภาคกลางรวมถึงอีสานทางตอนกลางอีสานทางตอนล่างดังนั้นฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามานะครับในช่วงหลังคือในช่วงวันที่ 9 ถึง 13 กันยายนติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 7-8 กันยายน 2567 ทั้งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ 7-8 กันยายนจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น70%และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากและกำแพงเพชร ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละ60ลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละ60ลมกระโชกแรง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละ60และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ80ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งและมีลมกระโชกแรง บริเวณระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ